ในสามก๊กมีบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างมากมายหลายต่อหลายคนบ้างก็เป็นผู้นำอย่างโจโฉเล่าปี่ซุนกวนบ้างก็เป็นกุนซือขงเบ้งกุยแก่ซือมาอี้บ้างก็เป็นแม่ทัพผู้มากด้วยความสามารถอย่างกวนอูลิโป้เตียวหุยแต่มีคนอยู่คนหนึ่งที่มีความโดดเด่นเป็นยิ่งนักไม่ใช่ความสามารถในการเป็นผู้นำไม่ใช่ความสามารถในการให้คำปรึกษาและไม่ใช่ความสามารถในการเจ้าเล่ห์เพทุบายในการวางหมากวางกลศึกเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูหากแต่ว่าเขาผู้นี้เป็นคนที่มีความกล้าหาญชาญชัยเป็นชายที่มีหัวใจแกร่งดังสิงห์เป็นจอมยุทธแห่งสามก๊กนั่นก็คือจูล่งแห่งเสียงสารมาบัดนี้ตามไทม์ไลน์ของวรรณกรรมสามก๊กนั้นจูล่งแห่งเสียงสารอายุก็เข้าเจ็ดสิบปีแล้วกรำศึกมานับตั้งแต่ทำงานให้กับกองสุนจ้านและมาอยู่กับเล่าปี่ยาวนานมาเป็นห้าเสือแห่งจกก๊กไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าความกล้าหาญและฝีมือในการใช้อาวุธเข้าโรมรันปราบปรามข้าศึกนั้นจูล่งถือว่าเป็นหนึ่งในแผ่นดินฮั่นเลยทีเดียวแต่มาบัดนี้จูล่งอายุล่วงเข้าเจ็ดสิบปีแล้วขงเบ้งไม่เห็นด้วยกับการที่จูล่งจะมาร่วมทัพจับศึกในการเข้าปราบปรามเข้ายึดดินแดนวุยก๊กที่ตอนนี้มีความอ่อนระทวยเป็นอย่างยิ่งนั่นก็เพราะว่าฮ่องเต้โจผีได้ลาโลกไปแล้วกลับเป็นฮ่องเต้โจยอยผู้อ่อนด้อยด้วยประสบการณ์และมีแม่ทัพคนสำคัญของโจยอยที่ชื่อว่าแฮหัวหลิมหากแต่ว่าจูล่งนั้นจะเป็นจะตายก็ไม่ว่ากันขอให้มีโอกาสได้ต่อสู้ในสมรภูมิทำตามปณิธานของจักรพรรดิเล่าปี่ให้จงได้ขงเบ้งจึงได้อนุญาตและมอบทหารให้ ห้าพัน นายให้จูล่งนั้นเป็นฐานม้าลาดตระเวนหน้าโดยมีรองผู้ขับกองฐานม้าลาดตระเวนหน้าชื่อว่าเต็งจีเข้าไปช่วยจูล่งด้วยด้วยความห่วงใยของขงเบ้งว่าก็จูล่งนั้นกรำศึกมานานทั้งชีวิตมีชื่อเสียงที่เลื่องระบือไกลไม่อยากให้พลาดท่าเสียทีเสียชื่อยังพอว่าแต่จะเสียชีวิตนี่ขงเบ้งทำใจไม่ได้เพราะเพิ่งเสียม้าเฉียวด้วยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไปเหลือเพียงจูล่งเท่านั้นที่เป็นหนึ่งในห้าเสือแห่งจกกกการต่อสู้ในยกที่หนึ่งจูล่งและเต็งจีเข้าโรมรันต่อสู้กับบุตรของแฮหัวเอียนที่มีชื่อว่าแฮหัวหลิมสามารถเอาชนะฟาดฟันจนกองทัพแฮหัวหลิมนั้นจะต้องแตกกระเจิงถอยร่นไปหลายสิบลี้ตั้งค่ายมั่นเอาไว้แฮหัวหลิมไม่สบายใจจึงได้พูดไปยังที่ปรึกษาของตัวเองซึ่งเป็นทายาทของอดีตกุนซือผู้ยิ่งใหญ่อย่างเทียหยกซึ่งมีชื่อว่าเทียบูอันเทียบูนั้นเป็นบุตรชายของเทียหยกและเทียหยกนั้นเป็นบุคคลสำคัญที่วางรากฐานทั้งการเมืองการปกครองการศึกต่างๆให้กับโจโฉมาอย่างยาวนานมาบัดนี้เข้าสู่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นคนรุ่นใหม่เทียบูไม่ทิ้งลายลูกชายของเทียหยกจึงได้เสนอไปยังแฮหัวหลิมแม่ทัพใหญ่แห่งวุยก๊กว่านำเรียน ท่านแม่ทัพแฮหัวหลิมท่านมีอะไรจะพูดก็พูดมาได้แฮหัวหลิมนั้นบอกไปยังเทียบูที่ปรึกษาว่าท่านเทียบูข้าแฮหัวหลิมนั้นมีความวิตกกังวลเป็นยิ่งนักก็เพราะว่าจูล่งนั้นไม่ได้เก่งแต่ในชื่อวีรบุรุษแห่งสะพานเตียงปันโบไม่ใช่ได้มาง่ายๆจูล่งนั้นมีความกล้าหาญมีความสามารถในการรบและนำทัพเป็นยิ่งนักแม้อายุจะล่วงเข้าเจ็ดสิบปีแล้วแต่ก็สามารถที่จะใช้ความสามารถนั้นจนกองทัพเราต้องแตกกระเจิงมาข้าจึงกังวลว่าแล้วศึกนี้เราจะเดินหน้ายังไงต่อไปได้เทียบูผู้เป็นบุตรของเทียหยกจึงได้บอกไปยังแฮหัวหลิมว่าท่านแม่ทัพแม้ว่าจูล่งนั้นจะเป็นคนที่มีความสามารถในการรบมีความกล้าหาญมุทะลุดุดันสักเพียงใดหากแต่ว่าจูล่งนั้นก็ไม่มีสติปัญญาในสมองนั้นไม่เข้าใจเล่ห์กลใดๆเป็นคนตรงแบบทื่อๆดังนั้นท่านแม่ทัพไม่ต้องกังวลใจไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแฮหัวหลิมจึงได้ถามไปยังเทียบูว่าท่านกุนซือท่านมีอะไรท่านก็ว่ามามีแผนอะไรหรือไม่ไม่งั้นรบต่อไปก็ลำบากเทียบูจึงได้บอกไปยังแฮหัวหลิมว่าท่านแฮหัวหลิมแผนการนั้นมีอย่างแน่แท้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันในวันพรุ่งนี้ข้าขอให้ท่านใช้ทหารที่ท่านมีความไว้ใจท่านมีสักสองคนไหมล่ะท่านแฮหัวหลิมแฮหัวหลิมจึงได้บอกเทียบูไปว่าทหารสองคนนั้นก็น่าจะเป็นตังฮีกับชีเจ๊กมีอะไรเหรือท่านเทียบูเทียบูบอกว่าพรุ่งนี้ให้ท่านแฮหัวหลิมทำทีไปรบกับจูล่งเข้ารบเข้าตีแต่ให้ชีเจ๊กกับตังฮีนำทหารซ่อนเอาไว้ในพื้นที่ทุ่งสังหารซุ่มทหารเอาไว้ท่านแฮหัวหลิมรบพลางถอยพลางทำเป็นพลาดท่าเสียทีให้จูล่งนั้นมันถอยตามมาพอมาเข้าพื้นที่ทุ่งสังหารของเราก็ให้ตังฮีและชีเจ๊กนำทหารเข้าปิดล้อมทั้งสี่ด้านของจูล่งเพียงเท่านี้เราก็สามารถดักเสือเอาไว้ได้จูล่งจะต้องติดอยู่ในวงล้อมของเราสิ้นชื่อกันเลยทีเดียวแฮหัวหลิมพูดไปยังเทียบูว่านี่มันช่างดีแท้ท่านเทียบูข้าชอบแผนการนี้ข้าชอบแผนการนี้ แฮหัวหลิมจึงได้เรียกลูกน้องคนสนิทสองคนที่เชื่อมือเชื่อใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือตังฮีและชีเจ๊กเมื่อตังฮีและชีเจ๊กมาทำการเข้าพบแฮหัวหลิมแล้วแฮหัวหลิมก็บอกไปยังตังฮีว่าตังฮีเจ้าจงนำทหารสามหมื่นไปดักซุ่มเอาไว้ตรงพื้นที่ทางด้านซ้ายของเส้นทางและให้ชีเจ๊กนำกำลังทหารสามหมื่นซุ่มเอาไว้ทางด้านขวาของเส้นทางตังฮีและชีเจ๊กรับคำสั่งแม่ทัพใหญ่แฮหัวหลิมนำกำลังทหารไปดักซุ่มเอาไว้สองข้างทางของเส้นทางรบระหว่างกองทัพใหญ่แฮหัวหลิมกับกองทัพของจูล่งในวันพรุ่งรุ่งขึ้นเมื่อแสงทางทหารเจิดจรัสบนฟากฟ้านภาอากาศแฮหัวหลิมนำกำลังทหารไปท้ารบตีกลองรบเรียกให้กองทัพจูล่งมาสู้ด้วยจูล่งมิได้คิดเอะใจแต่อย่างใดจึงได้สั่งการให้กองทัพมาทำการตั้งแถวพร้อมทำการรบ อย่างไรก็ตามเต็งจีซึ่งเป็นรองผู้บังคับกองทหารม้าลาดตระเวนหน้าเริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดเอะใจว่าก็เมื่อวานนี้กองทัพแฮหัวหลิมพึ่งพ่ายแพ้เสียขวัญมามันผิดวิสัยที่มาท้ารบแบบนี้อีกจึงได้พูดไปยังผู้บังคับกองทหารม้าลาดตระเวนหน้าอย่างจูล่งว่าท่านจูล่งข้าเต็งจีคิดว่าแบบนี้มันดูไม่ชอบมาพากลจูล่งจึงได้ถามไปยังเต็งจีว่าท่านเต็งจีมีอะไรหรือที่ไม่ชอบมาพากลเต็งจีบอกว่าก็เมื่อวานพวกแฮหัวหลิมเพิ่งพ่ายแพ้อย่างย่อยยับไปขวัญมันไม่เสียเลยหรือมันออกมาท้ารบแบบนี้มันน่าจะมีแผนการมีเล่เพทุบายอะไรอยู่ท่านจูล่งต้องระมัดระวังให้จงดีจูล่งบอกว่า แฮหัวหลิมนี่มันก็แค่เด็กเมื่อวันซืนมันจะมาพอมืออะไรข้าไม่ต้องไปกลัววันนี้จะจับตัวแฮหัวหลิมแบบเป็นๆมาให้ดูว่าแล้วจูล่งสั่งทหารเคลื่อนพลเคลื่อนทัพบุกไปทำการต่อสู้เพื่อจับตัวแฮหัวหลิมและทำลายกองทัพของวุยก๊กให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้การเคลื่อนพลเคลื่อนทัพของจูล่งต้องไปเจอกับนายกองของแฮหัวหลิมที่ชื่อว่าล่อซุยล่อซุยทำการเข้าต่อสู้กับจูล่งแน่นอนสู้ไม่ได้ สามสี่ เพลงก็ชักม้าหนี แฮหัวหลิมแม้ว่าตัวเองนั้นจะมีแผนการอยู่ในใจแต่ก็ตกอกตกใจเป็นยิ่งนักนายกองทั้งแปดนายจึงได้เข้าช่วยแฮหัวหลิมบอกให้แฮหัวหลิมหนีไปก่อนถอยร่นไปก่อนแล้วก็เข้าปิดล้อมทำการต่อสู้แบบแปดรุมหนึ่งต่อจูล่งแน่นอนว่าแปดรุมหนึ่งก็เอาจูล่งไม่อยู่จูล่งตีจนกระทั่งแปดคนนั้นกระเจิงแล้วทำการบุกไปแต่แปดคนนั้นก็พยายามรบพลางถอยพลางไปเรื่อยๆจนกระทั่งจูล่งนั้นพลาดท่าเสียทีเข้าสู่ดินแดนทุ่งสังหารเป็นที่เรียบร้อยเมื่อจูล่งล่วงเข้าถึงดินแดนทุ่งสังหารที่แฮหัวหลิมได้วางไว้บัดนั้นแฮหัวหลิมจึงได้ส่งสัญญาณให้สองนายทหารที่แฮหัวหลิมไว้วางใจอย่างตังฮีและชีเจ๊กนั้นให้ทหารเข้าปิดล้อมขนาบทั้งสี่ด้านของจูล่งเสียงกลองศึกกลองรบเสียงทหารร้องโห่อื้ออึงลือลั่นปานอสนีบาตจูล่งตกใจมีทหารจำนวนมากมายมหาศาลถึง หกหมื่น นายปิดล้อมทั้งสี่ด้านจูล่งพยายามที่จะตีฝ่าออกมาจากการตีขนาบสี่ด้านของทหารฝ่ายวุยแต่ทหารฝ่ายวุยนั้นก็ยิ่งรุกรบและบีบอัดกองทัพจูล่งจนแคบลงแคบลงความพยายามในการตีฝ่าออกมาของจูล่งยังไม่เป็นผล สถานการณ์หน้างานของเตียวจูล่งนั้นมีความวิกฤตเป็นยิ่งนักเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหันหน้าไปทางไหนก็เจอแต่ทหารฝ่ายวุยจูล่งเหลือทหารเพียงแค่ หนึ่งพัน นายเท่านั้นจาก ห้าพัน ตอนนี้เหลือแค่พันกว่านายเท่านั้นพยายามที่จะต่อสู้เมื่อเห็นฝั่งหนึ่งของทหารฝ่ายวุยนั้นเบาบางก็พยายามจะตีเข้าไปเพื่อจะทะลุแต่ก็ไม่สามารถผ่านไปได้เห็นอีกทางหนึ่งดูเบาบางตายิ่งนักก็พยายามจะตีฝ่าออกไปด้วยทหาร หนึ่งพัน กว่านายก็ไม่สามารถตีฝ่าไปได้จูล่งมืดทั้งแปดด้านเห็นด้านบนว่ามีภูเขาอยู่พยายามจะปีนตะเกียกตะกายขึ้นไปหลบหนีพาทหารขึ้นไปหลบหนีไป ตั้งมั่นอยู่บนภูเขาเสียก่อนก็พยายามตะเกียกตะกายปีนเขาขึ้นไปไปได้ครึ่งทางพลันเมื่อแงะหน้าขึ้นไปก็เห็นก้อนหินจำนวนมากมายมหาศาลและขอนไม้จำนวนมากมายร่วงหล่นลงมาจากด้านบนนั่นคือทหารฝ่ายวุยทิ้งลงมาจึงทำให้จูล่งและทหารนั้นจะต้องถอยร่นลงมาไม่สามารถขึ้นไปอยู่บนเนินเขาได้ ความหวังในการที่จะตีฝ่าออกไปของจูล่งนั้นริบหรี่ลงทุกทีจูล่งเหนื่อยทั้งกายและใจหรือนี่จะเป็นคราสุดท้ายเป็นเวลาสุดท้ายแห่งชีวิตของขุนพลจูล่งจูล่งติดอยู่ในวงล้อมของทหารในช่วงโพล้เพล้ก็ลงจากหลังม้าโดยความเหนื่อยล้าปลดเกราะนั่งพักบอกทหารว่าให้พักคอยก่อนตอนนี้แทบจะไม่มีแสงทางทหารแล้วรอให้พระจันทร์ขึ้นบนฟากฟ้าก่อนจึงพอจะเห็นปรับสายตาเสียก่อนพอดวงเดือนขึ้นบนฟากฟ้ามีแสงสว่างเรืองรองเสียงร้องของทหารฝ่ายวุยด้วยความฮึกเหิมดังกึกก้องไปทั่วทั้งเทือกเขานั้นทั้งเก่าทันและก้อนหินทั้งหลายระดมมาดังสายฝนจูล่งและผองทหารเตรียมตัวรับแรงประทะทหารฝ่ายวุยตะโกนลือลั่นยอมแพ้เสียเถิดจูล่งยอมแพ้เสียเถิดจูล่งและทหารสวมเกราะขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งแม้จะเหนื่อยสักเพียงใดแต่ใจต้องไปต่อทำการเตรียมพร้อมรับแรงประทะเตรียมการต่อสู้กับฝ่ายวุยต่อไปจูล่งถอนหายใจแงนหน้ามองขึ้นฟ้าในภาพมีทหารฝ่ายวุยควบม้ามาถ้านึกเป็น slow motion ก็ทหารฝ่ายวุยควบม้ามาจูล่งแงนขึ้นมองฟ้าแล้วทำการตัดพ้อว่าหรือนี่จะเป็นคราสุดท้ายของข้าจูล่งอย่ากระนั้นเลยเกิดเป็นชายชาติทหารยอมตายในสนามรบ วีรบุรุษแห่งเสียงสารเตียงปันโบถอดใจไม่อาจฝืนชะตาฟ้าลิขิตได้หากแต่ว่าในความขมุกขมัวนั้นก็มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สิ่งที่เห็นก็คือเป็นภาพกองทัพกองหนึ่งบุกเข้ามาถ้าเป็นหนังก็คงมี slow motion ควบม้ามาคนคนนั้นก็คือเตียวเป่าเตียวเป่านำกำลังทหารฟาดฟันบุกทะลวงวงล้อมเข้ามาช่วยจูล่งบนคอม้าของเตียวเป่าคือศีรษะของแม่ทัพแห่งวุยก๊กที่ชื่อว่าชีเจ็กลูกน้องของแฮหัวหลิมเตียวเปาบอกว่าท่านอาจูล่งท่านไม่ต้องกังวลท่านคงเบ้งส่งพวกเรามาช่วยท่านแล้วหลังจากนั้นก็มีนายทหารอีกคนหนึ่งยกไม้กองหนึ่งในมือถือง้าวมังกรเขียวจันเซี่ยวและมืออีกข้างหนึ่งถือศีรษะของตังหีคนนั้นคือกวนหินบุตรชายของกวนอูกวนหินบอกจูล่งว่าท่านจูล่งข้าได้รับคำสั่งจากท่านเฉิงเซี่ยงคงเบ้งก็เกรงว่าท่านขุนพลผู้เฒ่าจะพลาดท่าเสียทีพวกเรามาช่วยแล้วแม้กวนอูและเตียวหุยจะลาโลกนี้ไป แต่ทายาทของกวนอูและเตียวหุยนั้นเป็นผู้ที่มีใจหาญกล้าเป็นยิ่งนักไม่ว่าจะเป็นกวนหินและเตียวเป่ามาทำการช่วยคุณอาอย่างจูล่งจูล่งบอกว่าพวกท่านทำหน้าที่ได้ดีมากแล้วทำไมเราไม่ยกกองทัพไปปราบแฮหัวหลิมกันเลยเพื่อเอาความดีความชอบให้มันเสร็จสิ้นแบบสุดๆไปเลยกวนหินเตียวเปาบอกว่าพวกเราเห็นด้วยจึงได้ยกกองทัพของกวนหินและเตียวเปาไปจับตัวแฮหัวหลิมส่งให้ท่านเฉิงเซี่ยงขงเบ้งให้จงได้เมื่อกวนหินและเตียวเปาไปแล้วจูล่งก็หันมาพูดกับทหารของตัวเองว่าคนรุ่นหลานยังทำแล้วเราจะไม่ทำได้อย่างไรจูล่งจึงได้ทำการควบม้าพากำลังทหารร่วมด้วยกับกวนหินและเตียวเปายกทหารไปทำการจับตัวแม่ทัพใหญ่แห่งวีก๊กยังแฮหัวหลิมแฮหัวหลิมโดนเข้าตีแตกกระเจิงถอยร่นทหารฝ่ายวีก๊กนั้นล้มตายเป็นเบื่อลาโลกแบบไม่สมัครใจเต็มไปหมดแฮหัวหลิมไม่รู้จะทำอย่างไรไม่เคยผ่านศึกใหญ่ไม่เคยผ่านศึกใดมาก่อนเห็นกองทัพตัวเองนั้นเกิดความโกลาหลแฮหัวหลิมเอาตัวรอดนำทหารร้อยกว่านายถอยร่นไปใช้เมืองลำอันเป็นฐานที่มั่นป้องกันตัวหดหัวอยู่ในกระดองเอาละครับท่านผู้ชมครับก็มาถึงการพ่ายแพ้นะครับของแม่ทัพใหญ่แห่งวีก๊กที่ชื่อว่าแฮหัวหลิมนะแฮหัวหลิมนั้นก็ไม่มีประสบการณ์ในการรบนะฮะเกิดความหวาดกลัวแล้วครับโดนรุมกินโต๊ะนะฮะจริงๆจะว่าเรียกว่ารุมก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าแฮหัวหลิมนั้นมีกำลังพลจำนวนมากมายมหาศาลเลยถ้าเทียบกองทัพของจูล่งกวนหินและเตียวเปาแล้วเนี่ยถือได้ว่าแฮหัวหลิมเหนือกว่ามากก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่ามีทหารขนาดนั้นแต่ใช้ไม่เป็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้คนแบบผิดประเภทนะครับที่โจยอยนั้นไปใช้แฮหัวหลิมอองลองก็พยายามทัดทานขุนพลขุนอะไรต่างๆก็พยายามทัดทานแต่ว่าด้วยความที่เป็นสายสัมพันธ์ทางสายเลือดนะครับก็ตระกูลโจกับตระกูลแฮหัวนั้นก็เป็นญาติพี่น้องกันมาโดยตลอดมีรากเดียวกันนะฮะแต่แฮหัวหลิมนั้นก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับลูกน้องนะฮะของเฉิงเซี่ยงของเบ้งได้แต่สงครามยังไม่จบก็อย่าพึ่งคิดว่าเรื่องนี้จะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปกับรายการสามก๊ก Podcast กับผมอาจารย์มิกซ์นะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะติดตามรับชมตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะครับก็ไปที่ playlist ของช่อง Migs Powintara ของผมเนี่ยนะครับแล้วเข้าไปที่ playlist ที่ชื่อว่าสามก๊ก Podcast ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จน อี พี ล่าสุดให้หนำใจให้สาแก่ใจไปเลยครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปขอบคุณพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวสปป.ลาวและทุกๆท่านที่รับชมอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะสุขภาพกายและใจด้วยนะครับมีความสุขมากๆแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ